สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นประธานการประชุมสามัญคณะกรรมการมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีประจำปี 2567 วันนี้เวลา 8:57 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปโรงแรมสยามเคบินสกี้กรุงเทพทรงเป็นประธานการประชุมสามัญคณะกรรมการมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีประจำปี 2567 มีวาระการประชุมอาทิการพิจารณาให้ความเห็นชอบรายชื่อครูผู้ได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีครั้งที่ 6 ปี 2568 รางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีเป็นรางวัลนานาชาติที่มอบให้แก่ครูผู้สร้างการเปลี่ยนแปลงในชีวิตลูกศิษย์และมีคุณูปการต่อวงการศึกษาในประเทศอาเซียน ติมอร์เลสเต บังคลาเทศ ภูฏาน และมองโกเลียรวม 14 คน และจะจัดพิธีพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีครั้งที่ 6 ขึ้นในวันที่ 15 ตุลาคม 2568
และเป็นครูผู้มีคุณูปการต่อการศึกษา
สำหรับประเทศไทย มูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี
โดยคณะกรรมการ ทำหน้าที่พิจารณา
ร่วมกับกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา
กลั่นกรอง และศึกษาข้อมูลเชิงลึกเพื่อเสนอให้ครู
หน่วยงานด้านการศึกษาและองค์กรระดับประเทศ
ผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี
เสนอชื่อนายไพวันยาปันครูโรงเรียนบ้านกองม่องทะสาขาบ้านไล่โว่อำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีครูผู้เป็นดวงตะวันชายขอบ
รางวัลคุณากร รางวัลครูยิ่ง และ รางวัลครูฝันศิลป์ ในกระบวนการสรรหาครูผู้สมควรได้รับรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี
ครูผู้ไม่เคยละทิ้งปณิธานการพัฒนาเด็กในพื้นที่ห่างไกล
ทั้ง 13 ประเทศ
เป็นกำลังสำคัญผลักดันจัดตั้งโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านปีล็อกคี่
ทางมูลนิธิได้รับความช่วยเหลืออย่างดียิ่ง จากกระทรวงการต่างประเทศ
และเดินหน้าพัฒนาโรงเรียนที่ยังขาดแคลนครู
เอกอัครราชทูต และผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงศึกษาธิการในประเทศสมาชิก
ให้ความสำคัญกับสิทธิขั้นพื้นฐานในด้านการศึกษา
ได้มีการสรรหาครูผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัล
ของเด็กกลุ่มชาติพันธุ์ บ่มเพาะเด็กให้เป็นผู้ประกอบการ
ในการนี้ทางมูลนิธิ
ด้วยกิจกรรมขายข้ามเขาออนไลน์เพื่อฝึกทักษะการนำผลผลิตการเกษตรของนักเรียนและชุมชน
ได้รับการเสนอชื่อ ครูรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีปี 2568 มาแล้วถึงท่าน
มาสร้างรายได้ รวมถึงจัดการทางการเงิน
สาสู่อนาคต
ให้นำมาเป็นทุนการศึกษาต่อไปในอนาคต
โดยมีครูรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจัก
ในการนี้มูลนิธิพิจารณามอบรางวัลคุณากรให้แก่นายไพรัตน์สำลีครูจากวิทยาลัยการอาชีพศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัย
จากประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พร้อมด้วยผู้แทนจากกระทรวงการต่างประเทศ 11 ประเทศ พร้อมด้วย สาธารณรัฐประชาชนบังคลาเทศ
และนายทรบัวเรืองอายุ 78 ปี
ประเทศมองโกเลีย และราชอาณาจักรภูฏาน
ครูเกษียณอายุราชการแต่ยังปฏิบัติหน้าที่เป็นครูจิตอาสา
ผู้แทนทางการศึกษาจากประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
โรงเรียนบ้านดงน้ำเดือจังหวัดเพชรบูรณ์
คณะกรรมการมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีรุ่นที่ 1 5 ทั่วประเทศ
นอกจากนี้มีวาระอื่นๆอาทิ การสนับสนุนจากคณะกรรมการส่งเสริมความร่วมมือภาคสังคม
มาร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาท
เพื่อจัดทำทางเชื่อมอาคารศิลปะ
ด้วยความร่วมมือจากกระทรวงการต่างประเทศ
และปรับปรุงอาคารจัดแสดงผลงานโรงเรียนบ้านไทยสามัคคีจังหวัดสระแก้ว
ได้ประสานให้ดำเนินการจัดการประชุมเป็น
และการซ่อมแซมโรงเรียนประถมเพียใหม่ สถานที่ปฏิบัติงานของครูกิมเฟืองเฮืองมณี ครูรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ปี 2568 นี้ มูลนิธิยังร่วมมือกับกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา และภาคีเครือข่ายทางการศึกษา สนับสนุนครูเครือข่ายครูรางวัลประเทศไทยรุ่นที่ 5 ให้ขยายผลการดำเนินงานตามความเชี่ยวชาญของครูแต่ละคน เพื่อพัฒนาคุณภาพนักเรียนและชุมชนในแต่ละจังหวัด และจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวเมื่อวันที่ 28 มีนาคมที่ผ่านมาคณะกรรมการมูลนิธิและคณะกรรมการส่งเสริมความร่วมมือภาคสังคมแสดงเจตจำนงช่วยเหลือครูจอซินอองครูรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีรุ่นที่ 4 สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาที่ได้รับผลกระทบจากการสู้รบในประเทศและเหตุแผ่นดินไหวด้วย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เวลา 14:21 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปห้องรับรองพิเศษท่าอากาศยานดอนเมืองเพื่อประทับเครื่องบินพระที่นั่งเที่ยวบินพิเศษที่ RTAF 242 ซึ่งกองทัพอากาศจัดถวายเสด็จพระราชดำเนินไปสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวมีรัฐมนตรีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ฝ่ายต่างๆทั้งทหารตำรวจพลเรือนแม่บ้านเหล่าทัพผู้แทนสภากาชาดไทยผู้แทนโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าเฝ้าทูลละอองพระบาทส่งเสด็จ ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนครั้งนี้จะทรงเปิดการประชุมวิชาการเรื่องการเสริมสร้างอนาคตที่มีสุขภาวะที่ดีขึ้น 25 ปีความร่วมมือไทยลาวด้านการพัฒนาบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โอกาสนี้จะพระราชทานพระราชดำรัสเปิดการประชุมดังกล่าวและจะทรงร่วมการเสวนาพิเศษเรื่องการพัฒนาคนเพื่อพัฒนางานอย่างยั่งยืน จากนั้นจะเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมชมตำหนักผ้าไหมลาวโบราณและทรงติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานของโรงเรียนวัฒนธรรมป้องกันความสงบ และศูนย์พัฒนาและบริการด้านการเกษตรห้วยซ้อนห้วยซั่วหลัก 22 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะทรงพบกับนายทองลุนศรีสุลิศประธานประเทศแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวและเลขาธิการพรรคประชาชนปฏิวัติลาวซึ่งจะถวายพระกรยาหารเย็นในวันที่ 22 เมษายน 2568 และจะทรงพบกับนางปานีหยาท่อตู้รองประธานประเทศแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวซึ่งจะถวายพระกรยาหารกลางวันในวันที่ 23 เมษายน 2568 อีกทั้งจะพระราชทานพระราชวโรกาสให้ภาคเอกชนไทยในลาวเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารส่งเยี่ยมและพระราชทานสิ่งของแก่สถานสงเคราะห์เด็กหญิงบ้านราชวิถีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 29 เมษายน 2568 วันนี้เวลา 14:32 นาทีสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารเสด็จไปอาคารเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษาสถานสงเคราะห์เด็กหญิงบ้านราชวิถีในการพระราชทานสิ่งของและเครื่องอุปโภคบริโภคแก่เด็กและเยาวชนรวมทั้งเจ้าหน้าที่รวม 355 คนในการนี้ทอดพระเนตรวิดีทัศน์สถานสงเคราะห์เด็กหญิงบ้านราชวิถีสถานสงเคราะห์แห่งแรกในประเทศไทยตั้งขึ้นปี 2433 ให้การสงเคราะห์เด็กหญิงอายุ 6-24 ปีที่ประสบปัญหาทางสังคมอาทิขาดผู้อุปการะครอบครัวยากจนหรือประสบปัญหาความเดือดร้อนได้รับการเลี้ยงดูไม่เหมาะสมครอบครัวแตกแยกหรือบิดามารดาเป็นผู้รับการสงเคราะห์หรือต้องโทษ โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงประกอบเพลงชุดขอถวายความจงรักองค์หลักชัยและชุดใกล้รุ่งของตัวแทนเด็กหญิงจากบ้านต่างๆอาทิบ้านมะลิวันบ้านขจรบ้านอัญชันบ้านเบญจมาศบ้านจันกระเพาะบ้านโกเมศและบ้านกาลเกต จากนั้นพระราชทานถุงพระราชทานแก่ผู้ปกครองสถานสงเคราะห์เด็กหญิงบ้านราชวิถีตัวแทนเด็กหญิงบ้านราชวิถีและพระราชทานตะกร้าของขวัญแก่ตัวแทนนักแสดงและทอดพระเนตรผลงานผลิตภัณฑ์อาทิผ้าพันคอมัดย้อมเสื้อมัดย้อมพวงกุญแจผ้าปากลวดลายต่างๆซึ่งศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับเขตราชวิถีราชเทวีได้เข้าส่งเสริมฝึกอาชีพทั้งงานฝีมือทำอาหารและปลูกพืชผัก ในการนี้ทรงอุดหนุนสินค้าและทรงสอบถามถึงเรื่องการส่งเสริมอาชีพของเด็กๆทรงมีพระปฏิสันถานกับเด็กหญิงบ้านราชวิถีทรงสอบถามถึงเรื่องการเรียนของเด็กซึ่งส่วนใหญ่จะออกไปเรียนที่สถานศึกษาใกล้สถานสงเคราะห์ทั้งสายสามัญสายอาชีพและระดับอุดมศึกษา พร้อมกันนี้พระราชทานพระดำรัสเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่เด็กในสถานสงเคราะห์เด็กหญิงบ้านราชวิถี
ขอให้กำลังใจแก่เด็กทุกคน ให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข เคารพ กฎระเบียบ เข้มแข็งอดทน ขอให้เด็กๆทุกคนประสบความสำเร็จที่หวังไว้ในอนาคตต่อไป
โอกาสนี้ทอดพระเนตรห้องคอมพิวเตอร์ ห้องเรียนสนามกีฬา ห้องออกกำลังกาย รวมถึงอาคารพยาบาลด้วยความสนพระทัย ทั้งนี้สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารทรงสนพระทัยและทรงร่วมกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ต่างๆมาตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์เพื่อสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ประชาชนเพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่รวมทั้งการมีสุขอนามัยและโภชนาการที่ดีของเด็กและเยาวชนอันจะส่งผลให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีมีความสามารถในการเรียนรู้และได้รับโอกาสอย่างเท่าเทียม องคมนตรีเป็นประธานการประชุมสามัญประจำปี 2568 มูลนิธิฝนหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์ วันนี้พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรี ประธานกรรมการมูลนิธิฝนหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมด้วยนายจรัญธาดากนสูตรองคมนตรีรองประธานกรรมการมูลนิธิเป็นประธานการประชุมสามัญประจำปี 2568 ที่กรมฝนหลวงและการบินเกษตรพิจารณาเรื่องต่างๆ อาทิ รายงานกิจการที่ได้ดำเนินการในรอบปี การดำเนินงานประจำปี งบการเงินประจำปี การพิจารณาแต่งตั้งผู้สอบบัญชี รวมถึงมีวาระสำคัญเกี่ยวกับการขับเคลื่อนการปฏิบัติการฝนหลวง และการดัดแปลสภาพอากาศในการบรรเทาปัญหาภัยแล้ง ภัยพิบัติ และปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กที่เกินค่ามาตรฐานซึ่งมูลนิธิฝนหลวงได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับโครงการโรงผลิตสารฝนหลวงสูตร 3 น้ำแข็งแห้งจำนวน 8 แห่งไว้เป็นโครงการตามพระราชดำริและพระราชทานพระบรมราชานุญาตในการดำเนินการก่อสร้างโรงผลิตสารฝนหลวงสูตร 3 น้ำแข็งแห้งแห่งแรกณศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านการดัดแปลสภาพอากาศตามตำราฝนหลวงพระราชทานอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี ที่ผ่านมากรมฝนหลวงและการบินเกษตรได้ปฏิบัติภารกิจบรรเทาสถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ช่วยเหลือพื้นที่กรุงเทพปริมณฑลภาคเหนือและภูมิภาคอื่นๆที่ได้รับผลกระทบ มีผลปฏิบัติการตั้งแต่เดือนธันวาคม 2567 ถึงวันที่ 17 เมษายน 2568 ขึ้นบินปฏิบัติการ 135 วัน 2,619 เที่ยวบิน ใช้น้ำแข็งแห้งประมาณ 293 ตัน ช่วยลดความหนาแน่นของฝุ่นละอองขนาดเล็กลงได้ระดับหนึ่ง และยังคงดำเนินการไปจนถึงกลางเดือนพฤษภาคมนี้ เพื่อช่วยบรรเทาให้คลี่คลายลง จนมีค่าคุณภาพอากาศในระดับปกติ จบข่าวในพระราชสำนัก ดิฉันดาราการทองลิ่มสวัสดีค่ะ